คำพูดที่ซ่อนอยู่ภายในใจของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะคะว่าในวันนี้เขานะคะอยากจะพูดอะไรกับคุณผ่านไพ่ข้อความสำรับนี้นะ แต่ก่อนที่จะฟังนะคะก็ต้องย้ำกันเหมือนเดิมนะคะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ทั้งหมดนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างบางส่วนบางช่วงบางตอนนะ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ บีอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ขอให้คุณเปิดใจรับฟังในสิ่งที่ไพ่ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณค่ะ อ่ะ เรามาเช็คสถานการณ์กันเลยนะคะ ขอดูสถานการณ์ก่อนนะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในความรักครั้งนี้เนาะ คุณมีความแตกต่างจากกันนะ การใช้ชีวิตค่อนข้างแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ อืม ทำไมรู้สึกว่าความรักนี้นะมันอึดอัดจังเลยคะ มันมีบางอย่างเนาะที่พูดไม่จริง มีการหลอกลวง มีการหวังผลประโยชน์นะคะ เออ ทำให้รู้สึกอึดอัดในใจ ตอนแรกอะเหมือนจะดีนะคะ ตอนแรกก็เหมือนจะดี อ่า ตอนแรกก็มีความรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่นะคะ คนคนนี้คือคนที่ตามหากันมาจนเจอนะคะ แต่พออยู่ในความสัมพันธ์กันไป หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็เริ่มค่อยๆชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ว่าความรู้สึกที่มีให้กันและกันในบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้เลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่แท้จริงในใจไหมเพราะว่าหนึ่งคนในนี้เป็นคนที่มอบความรักให้แบบเต็มที่เลยนะคะ อีกคนนึงคิดแค่นะคะผลประโยชน์ คือไพ่ออกมาในลักษณะแบบนี้นะ เราเห็นหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนาบีจึงมองว่าคุณน่ะกับเขาอะค่ะมีความแตกต่างกัน บางทีอาจแตกต่างกันทางด้านอายุนะคะ แล้วก็สังคมอะแตกต่างกันมากๆด้วยค่ะ ทัศนคติความต้องการในความรักไม่เหมือนกันเลย หนึ่งคนต้องการความมั่นคงนะคะ ต้องการรักดีๆ ต้องการคนที่จะอยู่แล้วก็ดูแลกันไป แต่ว่าอีกคนนึงยังไม่ได้มองหาความมั่นคงในความสัมพันธ์ค่ะ แต่มองหาแค่ประโยชน์จากอีกคนนึงที่จะสามารถทำให้ตัวเองก้าวไปอยู่ในจุดที่มันสูงกว่าเดิม อืม หน้าไพ่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วความสัมพันธ์มันก็เลยเป็นอะไรที่มันกลับตาลปัตรเลย จากตอนแรกดีๆก็กลายเป็นความทุกข์ความอึดอัดในใจ ทั้งที่คุณเองอะรู้นะ คุณรู้นะคะ เวลาเขาทำอะไรลับหลังคุณนะ คุณรู้นะ แต่คุณก็เหมือนกับว่าคุณรักเขาอะ คุณก็เลือกที่จะไม่พูด คุณก็เลือกที่จะเก็บนะคะ คุณก็เลือกที่จะแบกมันเอาไว้ทุกๆ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ เพราะตัวของคุณเองอ่ะก็หวังว่าเขาจะสามารถนะคะที่จะกลับกลายมาเป็นคนดีได้ คุณคิดแบบนี้นะ แต่ในความสัมพันธ์เนี้ย สิ่งหนึ่งที่บีเห็นมันคือความทุกข์ในใจความอึดอัดในใจอะค่ะ เนี่ยเราก็มีปัญหาเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาด้วยนะคะ อืม ชัดมากเลยอะค่ะ เห็นไหม มาสองใบเลยนะ อืม มาสองใบเลยนะ แล้วบางคนเนี่ย คนที่เข้ามาเป็นบุคคลที่สามไม่ใช่คนไกลด้วยนะ เป็นคนใกล้ตัวด้วยนะคะ อ่ะ ถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ย ตอนนี้ค่ะ มันเหมือนกับว่าในความสัมพันธ์เนี้ย บางคนอาจจะแต่งงานกันไปแล้วนะคะ แล้วตอนนี้กำลังฟ้องหย่ากันอยู่ก็ไม่ไปได้เหมือนกัน เพราะว่าไปรู้ไปเห็นมานะคะ ว่าเออ นะ มีอีกบุคคลนึงเข้ามานะคะ แล้วก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ ก็ไปกันไม่ได้ แล้วก็มีการทะเลาะกันเนาะ แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าทุกๆอย่างมันอึดอัดไปหมดเลยนะคะ อืม แต่ตัวของคุณน่ะ จริงๆแล้วอะ ลึกๆในใจอะ คุณก็ยังไม่ได้อยากเลิกกับเขานะ คุณก็ยัง ก็ยังไม่ได้อยากที่จะแบบปล่อยเขาไปนะ เพราะคุณเองก็ยังมองว่าเวลาที่เขาอยู่กับคุณน่ะ เขาก็ดี เขาก็ดูแลคุณดี เขาก็เทคแคร์คุณทุกๆอย่างเหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่าเขาไม่ได้ให้อะไรเหมือนกับที่คุณให้เขาเท่านั้นเองนะคะ แต่คุณก็ยังมองเขาใน ในแง่มุมที่ดีอะ แต่ว่าคุณไปเห็นมาไง มันก็เลยเหมือนกลายเป็นฟางเชือกสุดท้ายเนาะ ที่มันก็ขาดกันลงไปอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย นี่คือสถานการณ์ความรักในหน้าไพ่วันนี้เลยนะ ก็ต้องบอกว่าพลังงานออกมาคือหนักหน่วงมากๆจริงๆนะคะ อ่ะ มาดูคำพูดที่ซ่อนอยู่ภายในใจของเขานะ มาดูซิว่านะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ ผ่านไพ่ข้อความนะ เขาบอกว่าเขาอยากรู้ว่าในตอนนี้ค่ะ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ เขานะคะได้รับกรรมจากการกระทำของตัวเองแล้วนะ หัวใจของเขาอะค่ะ แอบร้องไห้อยู่เงียบๆนะ เขาไม่สามารถพูดอย่างเปิดใจได้ค่ะ เขายังไม่พร้อมจะจริงจังกับใคร ความเจ็บปวดในใจกำลังฆ่าเขาลงอย่างช้าๆ จริงๆแล้วเขาเองก็รู้สึกแบบเดียวกันกับคุณนะ เขารักคุณนะคะ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าในเวลานี้น่ะ เขามีความสุขหรือว่าความทุกข์กันแน่ จริงๆแล้วน่ะ ไม่เคยมีใครมองเห็นเขาในแบบที่คุณได้เห็นนะ เขาเปลี่ยนตัวเองไม่ได้หรอกนะคะ แต่ละวันของเขาน่ะมันช่างโดดเดี่ยวเหลือเกินนะ อ่า จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นหรอกนะ เขาหยุดคิดถึงอดีตของเราไม่ได้ค่ะ เขากังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเขานะ เขารอคุณอยู่ทุกวันเลยนะคะ แต่คุณอย่าพยายามเปลี่ยนแปลงเขาเลยค่ะ เขาเพราะว่าตัวของเขาเองก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้น่ะเขาแอบดูชีวิตของคุณนะคะ ผ่านโซเชียลมีเดียตลอดเวลาเลยค่ะ สิ่งที่เขาอยากทำจริงๆนะคะ เขาทำมันไม่ได้ บีว่านี่น่าจะเป็นความรู้สึกของคุณเนาะ รู้สึกผิดหวังจริงๆที่เห็น คุณมีความสุข โดยไม่มีเขานะคะ เขาไม่กล้าเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง เราต่างกันเกินไป อีกสองใบนะ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำแบบนั้นไปทำไม คุณยังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขานะคะ เอิ่ม ถามเพิ่มก็แล้วกันเนาะว่าแล้ว เขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมเนาะ อ่ะ มาดูกันว่าเขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม แต่บีอะเห็นไพ่ของบุคคลที่สามอะขึ้นมาถึงสองใบเลยอะ อืม บีก็มองว่าสถานการณ์ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะนะ อ่ะ ขอดูซิว่าเขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม มาดูกันสิ ราชาถือไม้ เดวิล เจ็ดถ้วย เก้าไม้ แล้วก็ The World เหมือนเขาจะไม่ทำอะไรเลยนะ มันเหมือนกับว่าในตอนนี้มันเป็น มันเป็นสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่มันมีกำแพงใส่กันไปแล้วเนาะ อ๋อ แล้วไพ่ก็ยังขึ้นมาว่ามันก็ยังไม่ได้ชัดเจน มันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าในตอนนี้เหมือนเขาเองก็อยู่ในสภาวะของคนที่ก็ค่อนข้างที่จะมืดมิด ต้องบอกแบบนี้นะว่า เออ เขาก็ค่อนข้างมืดมิดเหมือนกันนะคะ ยังหา หาทางออกไม่ได้ค่ะ ยังไม่รู้ว่าควรจะจัดการยังไง ยังไม่รู้ว่าควรที่จะแก้ตรงไหน ทั้งที่ตัวเองเป็นคนผูกเอาไว้เนาะ อ่า เป็นคนผูกเอาไว้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆมันได้หรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าเขาคิดได้แล้ว ถามว่าแล้วเขาจะทำอะไรไหมล่ะ อ่า มันจะเป็นการพูดคุยกันค่ะ มันจะเป็นการพูดคุย เป็นการเคลียร์ใจกันนะคะ ในบางสิ่งบางอย่างที่ติด ติด เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แบบมันยังไม่ได้เคลียร์กันที่ติดค้างกันอยู่อะนะคะ อ่ะ จะได้เคลียร์ในสิ่งที่มันติดค้างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่บีเห็นคือ ถ้าคุณมองหาความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ บีก็บอกเลยนะว่าพี่ไพ่บอกว่าไม่มีนะคะ เพราะถึงแม้ว่าจะเคลียร์กันเข้าใจกันนะคะ มันก็จะเป็นการเคลียร์แล้วก็เข้าใจกันในในณขณะนั้น ไม่ว่าเคลียร์แล้วคุณจะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กัน หรือว่าเคลียร์แล้วคุณจะตัดจบความสัมพันธ์ไปต่างคนต่างแยกย้ายก็ตาม แต่พี่ไพ่ก็บอกว่า บางคนนะคะ มีความรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน เพราะในนี้นะมันมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเนาะสำหรับบางคู่อ่ะ อืม ก็อาจจะมี เอ่อ บางอย่างที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือว่าสิ่งอื่นๆ เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตก็จะไม่ได้หายจากกันไปไหนนะ ชีวิตก็จะวนเวียนกันอยู่แบบนี้แหละค่ะ ไม่ได้หายจากกันไปไหนนะคะ แต่มันก็ไม่มีทางที่มันจะชัดเจนได้ ทุกอย่างมันเหมือนกับว่ามาเจอกันด้วยกรรมอ่ะ อืม แล้วถ้าหากว่าต้องการที่จะให้มันตัดขาดกรรมจากกัน นั่นก็คือการแยกย้ายนะคะ แยกย้ายกันไปมันก็จะเป็นการตัดกรรมกันไป เพราะว่าเดวิลขึ้นมาเนี่ย เรามีไพ่ The High Priestess ขึ้นมาตรงนี้น่ะ บีก็บอกได้เลยว่าไอ้สถานการณ์ซ้อนๆเนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ยังไงมันก็ไม่หายไป ยังไงมันก็ยังอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นี้มากที่สุดคือการพูดคุยตกลงนะคะ บางสิ่งบางอย่างร่วมกันที่เป็นการตกลงทางกฎหมาย แล้วก็แบ่งนะคะ ส่วนต่างๆที่ต้องรับผิดชอบในแต่ละส่วน อืม ถ้ามีลูกด้วยกันก็คือยังคงเป็นคุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะ มันเป็นแบบนั้นน่ะ แต่มันจะไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยนะ เพราะว่าตัวของเขาเองอะค่ะ ก็ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้นน่ะ เพราะทุกอย่างมันยังดูแบบเรื่อยๆอะค่ะ เออ ทุกอย่างมันยังดูเรื่อยๆ ทุกอย่างมันยังดูเฉยๆนะคะ แต่คุณทั้งสองคนน่ะ มีคำสาบานมาร่วมกันนะเนี่ย เหมือนตอนที่คุณรักกันใหม่ๆอะค่ะ คุณอาจจะเคยพากันไปนะคะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สักที่หนึ่งอะ แล้วก็อาจจะไปสัญญากันนะคะว่าเออเราจะมีกันและกันโลกนี้มันจะมีแค่เรานะคะ เราจะ ดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยแล้วไพ่มันขึ้นมาแบบเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยนะ ที่มันขึ้นมาเพิ่มก็คือไพ่ใบนี้เลยเนี่ย ที่ขึ้นมาขวางอยู่อะค่ะ คุณรู้ว่าคุณกำลังเล่นกับไฟ คุณรู้ว่ามันร้อน แต่คุณก็ยังอยากที่จะเข้าไปเพราะแสงของมันนั้นสวยงาม มันก็เปรียบเสมือนความรักในครั้งนี้เลย คุณรู้มาตลอดนะว่าเขาอยู่กับคุณเพราะอะไร นะคะ คุณรู้มาตลอดค่ะ แต่ตัวของคุณเองก็อย่างที่พี่พูดไปแล้วว่าคุณรักเขา คุณให้เขาแล้วคุณก็หวังว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองเนาะ ซึ่งพลังงานในวันนี้บีมองว่าคล้ายๆกับพลังงานในคลิปของเมื่อวานที่บีได้ลงไปอ่ะ เนี่ยออกมาคล้ายๆกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้น่ะ มันก็เหมือนกับคุณน่ะเล่นอยู่กับไฟจริงๆแล้วแหละ ถ้าคุณยังถือมันเอาไว้ในมือของคุณเนี่ยค่ะ มันก็ยิ่งแผดเผามือของคุณเอาไปเรื่อยๆ คุณสามารถวางมันลงได้ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันร้อนไม่ไหวนะคะ อืม แต่บีว่าคุณมีสัญญาใจร่วมกัน คุณมีคำสาบานมาร่วมกันเนี่ย เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ไอ้คำสาบานตรงนี้มันก็สำคัญเหมือนกันนะ ทำให้คุณทั้งสองคนไม่สามารถที่จะ ตัดกันขาดได้ นะคะ เหมือน เหมือนมันต้องไปถอนคำสัญญา ถอนคำสาบาน มันถึงจะสามารถออกจากกันได้นะ ต้องไปในสถานที่ที่คุณไป อธิษฐานไว้ร่วมกันเนี่ย ไปสาบานร่วมกันเนี่ยค่ะ อืม พอถ้าดูจากพลังงานตรงนี้อ่ะ อ่ะ เพิ่มก็แล้วกันเนาะว่า แล้ว ถ้าให้โอกาสล่ะ อ่ะ มาดูซินะคะ เอาเป็นไพ่ Oracle ก็แล้วกันจะได้เห็นภาพเป็นชัดๆเนาะว่า ถ้าให้โอกาสล่ะ มันจะยังจะพอเป็นไปได้ไหม มันยังจะพอเป็นไปได้ไหม ถ้าให้โอกาส เป็นไปได้ไหม เอ่อ ก็ต้องบอกว่ามันก็มีเพียงในในส่วนของความต้องการอะ อืม เนี่ย มีการสาบานจริงๆ มีการสาบานจริงๆ มีการขอพร มีการ อธิษฐานนะคะ บางสิ่งบางอย่าง อ่ะ ถามว่าถ้าให้โอกาสกันนะคะ มันจะยังพอเป็นไปได้ไหม คือถ้าให้โอกาสกันอะ มันก็ต้องมี ข้อตกลงนะ อืม มันต้องมีข้อตกลงร่วมกัน แล้วก็ต้องมีคนกลางอะค่ะ ที่เป็นคนที่ทำข้อตกลงรับรู้นะคะ ในข้อตกลงของคุณทั้งสองคน นะ เพราะว่าถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้แล้ว ถ้าให้โอกาสการถามว่ามันจะดีไหม โอกาสที่มันจะดีได้ ก็มีอยู่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ เท่านี้ค่ะ มากกว่านี้ไม่ได้ เพราะบีอะยังเห็นไพ่ของความทุกข์ ยังเห็นไพ่ของความอึดอัด ยังเห็นไพ่ของคนที่ยังไม่สามารถที่จะละบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบีจึงให้แค่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับความสัมพันธ์ที่มันสามารถที่จะเปลี่ยนกลายเป็นความรักที่ดีให้กันละกัน แต่ที่แน่ๆถ้าจะกลับมามันต้องมีข้อตกลงบางอย่างที่ มันต้องแบบชัดเจนจริงๆอะค่ะ อืม ไม่อย่างนั้นน่ะ คุณเองก็จะมีแต่ความทุกข์ใจเข้ามา ถ้าคุณต้องการ แต่ถ้าคุณไม่ต้องการนะคะ คุณก็ตัดเขาไปเลย เพราะคุณเท่านั้นที่รู้ว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหม เพราะบางคนเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ บางคนเนี่ยเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ โดยเฉพาะสิ่งที่เขาทำผิดมาตลอด สิ่งที่เขาติดพันมาตลอด ไม่ว่าเขาจะติดพันเรื่องอะไรก็ตาม นะคะ เออ ไม่ว่าเขาจะติดพันเรื่องอะไรก็ตาม อบายมุขอะค่ะ ได้หมดเลยทุกอย่างนะคะ เขาไม่สามารถที่จะเลิกได้นะ บีบอกก่อนเลยนะ ไม่สามารถเลิกได้ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันก็จะกลายเป็นดาบที่มันกลับมาทิ่มแทงใจคุณ แล้วคุณก็จะโดดเดี่ยวอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ถ้าคุณต้องการให้โอกาสเขาแล้วมั่นใจในความเป็นเขา ก็ทำข้อตกลงร่วมกัน นี่คือสิ่งที่พี่ไพ่บอกตรงนี้นะ อืม พอพี่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะยากอะ มันต้องแบบดูแลกันดีๆนะคะ แล้วตัวคุณน่ะก็ไม่ค่อยว่างด้วย ตัวคุณเนี่ยงานเยอะ ไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเท่าไหร่หรอกค่ะ มันเลยเกิดช่องว่างขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะ อืม แต่ความสัมพันธ์เนี้ยต้อง ต้องคอยดูแลแบบใกล้ชิดจริงๆอะ มันถึงจะสามารถไปกันได้นะ แต่บีก็เห็นแล้วว่าในเนี้ยมีคนยุ่งงานมากๆแหละ แล้วก็น่าจะเป็นคุณล่ะค่ะที่ยุ่งงานเราไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขามันเลยเกิดช่องว่างต่างๆ ทำให้ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปเนาะ อ่ะ ขอพี่นางฟ้าค่ะแต่ถ้าหากว่าคุณไม่ต้องการที่จะไปต่อกับเขาแล้วนะคะ จบคือจบเนาะ ขาดคือขาด ตัดคือตัด อ่ะ ถ้าคุณแบบมาทางนี้ละ บีก็อยากจะบอกว่าคุณน่ะก็ยังมีโอกาสล่ะค่ะ ที่จะได้เจอกับรักดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณจะเป็นโสดอ่ะ ไม่โสดแน่นอนค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณยังต้องการให้โอกาสเขานะคะ ก็ ขอให้คุณนะคะ มองดูที่การกระทำของเขาเป็นหลัก เพราะบีอยากมองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนพูดจาดีพูดจาเพราะนะคะ อืม แล้วทำให้คุณใจอ่อนน่ะ เนี่ย แล้วไพ่อะก็ยังออกมาบอกว่าคนเก่าๆอะค่ะ คนเนี้ยนะคะ ยังไงก็ยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณต้องการตัดก็ต้องเอาให้มันขาดไปเลย แต่ถ้าหากว่าคุณยังเชื่อมั่นนะคะว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะ อืม พอพี่นางฟ้าก็อยากจะบอกคุณว่าขอให้คุณเชื่อนะคะ เชื่อมั่นและศรัทธาว่าตัวของคุณเองก็จะได้เจอกับรักดีๆ รักที่คุณคู่ควร แล้วก็มีไพ่ของการขอพรน่ะ คือความสัมพันธ์เนี้ยบีว่าคุณคุณทั้งคู่อ่ะต้องไปขอพรต้องไปทำคำมั่นสัญญากันมาแน่ๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วน่ะมันจึงเป็นอะไรที่ก็ทำให้ขาดจากการยากนะคะ อ่า มีพลังงานของคู่ คุณและเขามีพลังงานของความเป็นคู่ค่ะ แต่อย่างที่บีพูดไปว่ามีความเป็นคู่กรรมนะคะ แล้วถามว่าคุณจะมีโอกาสได้เจอไหมล่ะ โซเมทเนี่ยนะคู่ดีๆเนี่ยมีไหม พี่นางฟ้าก็ขึ้นมาให้ว่ามีนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ แต่คุณน่ะเป็นคนมีเซนส์นะ เวลาเขาไปทำอะไรไม่ดีนะคะ ลับหลังคุณน่ะ คุณก็มักที่จะได้รู้ได้เห็น ไม่ว่าจะรู้ได้เห็นด้วยตัวเองหรือมีคนมาบอกหรืออะไรก็ตามอะค่ะ คุณก็มักที่จะได้รับรู้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณสามารถเชื่อเซนส์ตัวเองได้เลยนะ อืม เซนส์คุณมีความแม่นยำอยู่แล้วนะ อ่า ขอราศีเพิ่มราศีนะคะ คนที่เกิดวันที่สิบสี่ค่ะ คนที่เกิดวันที่สามสิบ ราศีพิจิก หรือคนที่เกิดวันที่แปด ราศีมังกร หรือคนที่เกิดวันที่สิบ คนที่เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ และคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกค่ะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะ บีก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ